สวัสดีชาว Socialcam วันนี้มีอะไรจะให้ดู ใครเคยเห็นหมาสีฟ้ากันไหม มีเลี้ยงหมาสีฟ้าไว้ตัวหนึ่งชื่อหมูหยอง <laughs> หมูหยอง หมูหยอง ไหนอะ ทักทายหน่อยลูก เห็นไหม เห็นมันเป็นสีฟ้าไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไม่ได้ย้อมสีให้มันนะ แต่มันไปย้อมเองที่โรงเรียน ทักทายหมูหยองหน่อยเร็ว อุ้ย หมูหยองทักทายหน่อยเร็ว เร็ว นี่ สวัสดีหน่อย เห็นไหม มีอะไรละ ไม่มีอะไรทำอะ โซเชียลเล่นเฉยๆ อ้าว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย